สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามารู้จักกับขุนเนนะคะ เจ้าของเพลงเล่าใจค่ะ ของค่ายตามอารมณ์นะคะ ก็เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ใครไม่มีใครรู้จักเลย นอกจากพ่อแม่ครอบครัวญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนตกปลานะคะ ขุนเนเล่าใจจบปริญญาตรีคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ค่ะ เปิดร้านอาหารนะคะ แต่กิจกรรมจริงๆ คือไปตกปลาอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็ได้รับคำชักชวนจากน้องเมียนะคะ ให้ลองมาร้องเพลงดูค่ะ ก็ด้วยความที่ชอบร้องเพลงด้วยนะคะ ก็เลยซุ่มฝึกซ้อมค่ะ เป็นเวลาครึ่งปีนะคะ กว่าจะได้เพลงเล่าใจออกมา แต่ว่าอัดรอบแรกก็คือไม่ผ่านนะคะ แล้วเราก็กลับมาตั้งหลักใหม่อยู่เกือบสองเดือนเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นไปอัดรอบที่สองน่าจะประมาณรอบแรกเดือนกุมภานะคะ ส่วนรอบที่สองก็จะเป็นประมาณเดือนปลายเดือนเมษาก็คือ สามสิบ เมษายนนะคะ และก็เป็นที่พออกพอใจของโปรดิวเซอร์นะคะ ก็คือน้องสาวก็เลยไฟเขียวให้ผ่านนะคะเพลงนี้ แล้วก็ได้มีการถ่ายทำ เอ็ม วี และก็ปล่อยเพลงแล้วนะคะ ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เพลงนี้ก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าจะดังยอดวิวจะปังหรือว่ายังไงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนตัวเล็กๆที่อยากจะมีเพลงเป็นของตัวเอง ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ